เดี๋ยวไปลิ้นเปิด แรงก่อน ยังเหลืออีก ตาหนึ่ง หากะลิ้นตาเดียวกับบอท
ฮัลโหลว่าแล้ว ไม่ต่อจริงด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ โอ้ยทำไมไลฟ์มัน delay มันทำไงวะเนี่ย แก้ไงวะ แก้ไงกับไลฟ์ delay นะ
เมื่อผมหัดเล่นเกนชินอิมแพ็ค
ไม่รู้ดิ แก้ไงกับการ delay วะ การ delay วะ ใครรู้บอกผมหน่อย เน็ตช้าอะไรหรือว่าอะไร โอ้โห ดีขึ้นปะวะ ทักทายก็ได้นะครับทุกคน จะเข้ามาทักทายกันได้นะ ใครอยากเล่นด้วยกันเข้ามาเล่นได้นะ อยากเล่นด้วยกันเข้ามาเล่นได้นะ อยากเล่นด้วยกันเข้ามาเล่นได้ น่าจะไม่ดีเลยแล้วมั้ง
Hey!
เร็ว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  เร็ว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  อุ้ยขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะครับ ไก่ทำไร ไก่ทำไร ขายไก่ย่างครับ เรานั่นแหละไม่เข้ามาแบกพี่ เฮ้ยเปา มันทำยังไงให้ไลฟ์มันไม่ก็ไอ้นี่วะดีเลยวะ ไม่มันดีเลยวะนี่ เอ็ดเร่ ไอ้นี่ไหมเล่นไหมเล่นไหมเปาเล่นปะ โอ้เก็บไอ้นี่กัน
Don't stare too long or you'll hurt your eyes. <laughs>
ขอเล่นบอทดีกว่าไม่ใช่บอทอะไรวะ เล่นกับอะไรนะลืมที่มันเล่นเอาฮีโร่อะ VSAI นี่ปะ คลาสสิก ได้แล้วกัน ว่าจะไม่ไลฟ์แล้วนะว่าจะไม่ไลฟ์แล้วนะ ก็อดไม่ได้จริงๆอดไม่ได้จริงๆดูคูดีเลยนานมาก พี่เปิดใหม่ในเกมได้ปะล่ะเปิดได้ทำไมเปิดได้ เปิดได้เปิดได้เปิดได้ ตัวอะไรนะ
The southern seas are my domain.
อีแอปแดง delay นานจัด เหรอมัน delay ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่อันนี้กดกับบอทให้เล่นตัวละครได้ไง อันนี้คือกดกับบอทให้มันไอ้นี่ได้ไง เล่นกับไอ้นี่ได้
Welcome to Mobile Legends!
คือกดกับบอทเอาตัวละครไปเล่นในแรงได้ไงแล้วเราค่อยไปเล่นแรงด้วย
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
กัน แล้วเราค่อยไปเล่นแรงด้วยกันไง
Smash them! All troops deployed!
เวล15มีสิทธิ์ไหมครับมีสิ
No one has the power to control the seas,
มีสิทธิ์มีสิทธิ์อุ้ยเน็ตลื่นเลยว่ะ
except for me.
เน็ตใหม่ test เน็ตใหม่ลื่นปะวะ ตัวนี้เล่นไงวะ เขาบอกว่ามีตัวนี้เล่นง่ายในแรง
All these beautiful bodies shattered by the ocean waves.
ไม่คืออยากได้ตัวละครไปเล่นในแรงไงก็เลยไปกดกับบอท เอาตัวละคร ไม่อยากไปกดกับคนไงปวดหัว ปึ๊บ ปึ้ม มันกดกับบอทได้นะ จะไปเป็นเมโลมนะ
First blood!
Is there
ใครที่มาเล่นใหม่อ่ะ
a beautiful thing?
ต้องให้เล่น2เกมก่อนจะไปลงแรงได้อ่ะสามารถเล่นกับบอทได้นะเว้ย เดี๋ยวใครไม่รู้
The ocean waves are so soothing.
You have slain an enemy! Launch attack!
กูเล่นเซตอะไรวะเนี่ยตัวนี้เล่นไงวะเปา ตัวนี้เล่นไงวะ อุ๊ย
<laughs> Are you suffocating?
ตัวนี้เล่นไงวะน้อง
Stop
มันล็อกคน
and listen to my graceful song.
ขอเป็นเพื่อนปะ ขอไม่หยุด ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยไอ้ เล่นไงวะเล่นไม่เป็นอะ
Ally has been slain.
เหมือนเน็ตมันจะดีเลย์เป็นช่วงๆนะ
Praise me, and you shall receive my mercy.
สำหรับยูแอปแดงอะเนาะ เหมือนบ้านแดงมันจะดีเลย์เป็นช่วงๆนะ อยากรู้ว่าภาพกระตุกเปล่าวะ
All these beautiful bodies shattered by the ocean waves.
อยากรู้ว่าภาพมันกระตุกเปล่าวะ
Executed. <laughs> Are you suffocating? The ocean waves are so soothing. Stop and listen to my graceful song.
เล่นยากเหมือน กันนะเนี่ยตัวเนี้ย
<laughs> Is there a more beautiful queen
ไอ้นี้ปะ
than me?
อุ้ย
You have slain an enemy.
อุ้ย อุ้ยตีแรงขนาดนี้เลยเหรอ อู้ อันตีมันแรงขนาดนี้เลยเหรอ ตัวเนี้ย พระเจ้า อันตีแรง แรงมาก อันตีโคตรแรงอ่ะ
No one has the power to control the seas, except for me. Praise me, and you shall receive my mercy.
ภาพมันกระตุกเพราะว่าเน็ตหรือว่ามันภาพมันกระตุกเพราะแอป
<laughs> All these beautiful bodies, shattered by the ocean waves. Stop and listen to my graceful songs.
ดูแรงอ่ะ ผมอยู่แกนสามแกนเล่นได้นะพี่ว่าแกนอะเล่นได้ แต่จะเล่นหรือเปล่า
Ally has been slain.
บอกเลยว่านรกมากเลยนะ โอ้ย โอ้ยอันตีแรงมากๆแต่ว่าอันตีคูลดาวน์นานไปหน่อยวะ
<laughs> Is there a more beautiful queen than me?
แต่ลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่เล่นเล่นยังไม่ช่ำตัวเนี้ย
Feel the wrath of the sea!
เฮ้ย เออ
No one has the power to control the sea
โอเค
except for me.
เล่นงี้สวัสดีครับสวัสดีครับ มันกระตุกโอ้วะ
<laughs> Are you suffocating?
เราไม่มีรีบไปเก็บแรงอ่ะ
Ally has been slain.
เรารีบไปเก็บแรงดิจะเล่นด้วยไงอ่ะทำไมแรงไม่ได้ถึงอ่ะ <laughs> งั้นเรายกเดได้ไงวะ
Free.
เดี๋ยวดูจังหวะนี้
Praise me, and you shall receive my mercy.
โอ้ย โอ้แม่งไม่ตุย โอ้แม่งแรงเหมือนกันนะโอ้ยขอบคุณสำหรับการกดไลค์ครับ
Ocean waves are so soothing.
ยังไม่แรงพอเหรอเนี่ย
Praise me,
อุ้ยแรงเหมือน กันนะ
and you shall receive my mercy.
มันดีเลยป่ะวะ ซูแซนเสียงพี่มันดีเลยกับภาพไหม
Stop
แบบเสียงกับภาพมันตรง
and listen to my graceful song.
กันปะ เสียงกับภาพมันตรงกันปะ
An ally has been slain.
<laughs> Is there a more beautiful queen
เสียงกับภาพมันตรงกันปะ
than me?
พี่อยากรู้ว่าเสียงกับภาพมันตรงกันปะ
No one has the power to control the seas except for me.
An ally has been slain. Your team destroyed a turret.
เข้าไงวะเนี่ย ลองดูลองดู ช็อตนี้ดูดูดู
Are you suffocating?
Shut down. Unstoppable.
Bodies shattered by the ocean waves.
Double kill.
โอ้โหแรงโคตรแรงเลย ชุดเดียวนอนหวัด
The ocean waves are so soothing.
นี่สินะตัวแบกของแท้
Our turret has been destroyed. An enemy has been slain.
โอ้โห
Godlike.
แรงมาก อืม ใจเย็นเพื่อน
Stop
ใจเย็นเพื่อน
and listen to my graceful song.
Your team destroyed a turret.
เราเตือนนายแล้วนะว่าใจเย็นเหี้ยเลือดแม่งเต็มไหมนะ
The ocean waves are so soothing.
ไม่ได้เหรอ
All these beautiful bodies
Shut down.
แม่งฟาดเต็มหน้าเลย
can only
ภาพกับไอ้นี่มันไม่ตรงกันใช่ไหม
Double kill.
ทำไงดีวะ ภาพกับเสียงไม่ตรงกันอย่างนี้ทำไงดีวะ แม่งฟาดกูเต็มหน้าเลยใช่ไหม เฮ้ยมันทำยังไงวะ ตอนนั้นกูไปทำยังไงวะให้มันได้วะ
An enemy has been slain.
ลองแบบนี้ดูดิได้ปะวะ
An ally has been slain. An enemy has been slain. Our turret
ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยเว้ย
You have slain an enemy.
No one has the power to control the sea
Our turret has been destroyed. Your team destroyed a
except for me.
เงียบบางๆคือหายหมดเลย
turret.
แรงเวอร์มาก หรือว่าเราลองไป
Praise me,
ไลฟ์ในตัวใหม่ไหม
and you shall receive my mercy.
อยากไลฟ์ใน YouTube ป่ะ
An ally has been slain.
อย่างไง
<laughs> Are you suffocating? Is there
Killing spree!
a more beautiful queen than me?
Your team destroyed a turret.
The ocean waves are so soothing.
โอ้โหยกก็แรงนะเนี่ย เป็นเล่นนะ
No one has the power to control the sea except for me.
เว้ย
Mega kill!
โอ้ย
<laughs> Is there a more beautiful queen than me? Feel the wrath of the sea!
เฮ้ย อุ้ย ไม่ตุยว่ะบาวอน
An ally has been slain.
เฮ้ย อ๋อ
Your team destroyed a turret. Our turret has been destroyed.
All these beautiful bodies shattered. All these beautiful bodies shattered by the ocean waves. <laughs> Are you
ยังไงวะ
Your team destroyed a turret.
suffocating? Praise And you shall receive my mercy.
Shut down. An ally has been slain.
แม่งเยอะ
All these beautiful bodies shattered by the ocean waves.
Unstoppable! Double kill.
The ocean waves are so soothing.
Triple kill. Maniac!
<laughs> Is there a more beautiful queen
ขอ ขอขอ
than me?
ไม่เข้าเลยโอ้โหไม่เข้าเลย
No one has the power to control the seas except for me.
Your team destroyed a turret. Legendary!
<laughs> Are you suffocating?
An ally has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill.
เหี้ยไปแล้วไม่อยู่แล้วเออ
Executed.
ตุยเลยว่ะ
Stop and listen to my graceful songs.
เธอได้ทำอย่างไร กับรักที่ไม่มีหนทาง
Praise me, and you shall receive my mercy.
Slain an enemy. Double kill.
แข็งไปซะ เออ
Wiped out.
สวัสดีครับ จบสักที
All these beautiful bodies shattered by the ocean waves.
Victory!
ไม่ไหววะแม่ง
Miyembro na tira dumepensa. Pero wala namang minion.